หน้าจอมันหลุดไปนะคะมาต่อกันนะคะมาต่อกันนะคะเดี๋ยวขอเปิด แสงไฟก่อนน่าจะดูมืดๆดำๆ <laughs> มาต่อนะคะคุณนะคะต้องเป็นคนที่นะคะตั้งเป้าหมายนะคะคุณอยากเป็นสายเสกก่อนอื่นคุณต้องตั้งเป้าหมายของคุณก่อนว่าชีวิตของคุณน่ะคุณต้องการอะไรคุณมีเป้าหมายยังไงในชีวิตเช่นถ้าวันนี้คุณต้องการนะคะที่จะมีนะคะที่อยากมีเงิน10ล้านบาทในบัญชีนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าหมายแบบนี้นะคะคุณนะคะต้องรู้ว่าคุณคู่ควรนะคะใส่โปรแกรมตัวเองแล้วก็บอกตัวเองนะว่าคุณคู่ควรกับเงิน10ล้านคุณเหมาะสมกับเงิน10ล้านไม่ใช่ว่าพอตั้งเป้าปุ๊บนะคะบอกตัวเองอุ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอน้ำหน้าอย่างฉันเนี่ยนะจะมี10ล้านอุ้ยน้ำหน้าอย่างฉันน่ะเหรอจะสามารถมีเงินในบัญชี10ล้านบาทได้อุ้ยฉันจะทำยังไงมันถึงจะมีอุ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกความรู้ฉันก็แค่นี้ความรู้ฉันก็มีนิดเดียวฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรฉันไม่ได้มีแต้มต่ออะไรเลยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาอยู่ในบัญชี10ล้านบาทคุณเห็นไหมถ้าคุณดูถูกตัวเองถ้าคุณนะคะโปรแกรมตัวเองว่าคุณไม่คู่ควรว่าคุณนะคะไม่สามารถที่จะมีเงิน10ล้านบาทได้พลังในตัวคุณมันจะลดลงนะคะคุณนะคะอย่าดูถูกตัวเองคุณต้องบอกตัวเองนะคะให้คำจำกัดความนะคะในตัวเองเสมอว่าฉันคู่ควรกับผลลัพธ์ที่ฉันปรารถนาฉันคู่ควรกับเงิน10ล้านบาท ที่ฉันปรารถนานะคะคุณต้องบอกตัวเองแบบนี้ใส่พลังให้กับตัวเองแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณทวินสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณต้องบอกตัวเองแบบนี้เมื่อคุณตั้งเป้าหมายนะคะอย่าดูถูกตัวเองนะคะอย่าดูถูกนะคะใส่พลังให้ตัวเองทุกวันนะคะว่าคุณสามารถนะคะมีเงิน10ล้านบาทได้ว่าคุณคู่ควรกับเงิน10ล้านบาทนะคะถ้ามันมีเสียงเล็กๆในหัวบอกคุณนะคะถ้ามีเสียงเล็กๆมาบอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรออุ้ยหยุดทำเถอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกน้ำหน้าอย่างเธอน่ะเหรอถ้ามันมีเสียงเล็กๆแบบนี้ในหัวของคุณนะคะคุณต้องนะคะจับเขาให้ทันนะคะจับเสียงเล็กๆในหัวให้ทันแล้วก็บอกนะคะว่า เงียบนะคะไม่เป็นไรฉันจัดการเองเงียบไปเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเสียงเล็กๆในหัวขึ้นมาแบบนี้ถ้าเราจับเขาทันนะคะเขาจะกลัวนะคะเขาจะรู้นะคะว่าอุ๊ยทำไมรู้ทันฉันนะคะเขาจะไม่ความคิดแบบนี้มันจะไม่ผุดขึ้นมาอีกเลยคุณต้องฝึกนะคะฝึกที่จะจับเสียงเล็กๆในหัวที่มันมาค้านนะคะว่าคุณไม่สามารถเป็นได้ให้คุณบอกให้คุณหยุดบอกให้คุณนะคะว่าไม่ต้องทำหรอกมันไม่มีทางสำเร็จมันจะมีเสียงเล็กๆในหัวนะคะแล้วนะคะเมื่อคุณนะคะ กำจัดเสียงเล็กๆในหัวนะคะคุณก็ต้องตอกย้ำตัวเองบ่อยๆให้พลังตัวเองบ่อยๆว่าฉันมันเก่งฉันมันยอดเยี่ยมฉันมันทรงพลังฉันมันเก่งมากๆฉันทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆฉันหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ฉันมันยอดเยี่ยมเนี่ยก็ฉันมันโคตรเจ๋งฉันมันโคตรเก่งเก่งขึ้นทุกวันทุกวันฉันคือสุดที่รักของคนทั่วโลกไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนฉันก็ได้รับการสนับสนุนคุณต้องบอกตัวเองทุกวันใส่พลังให้กับตัวเองแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองนะคะสามารถนะคะมีพลังในการพิชิตเป้าหมายในการไปถึงเป้าหมายนะคะแล้วนะคะการที่คุณนะคะเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคุณรู้ไหมว่ากฎนี้นะคะ มันทำงาน2ครั้งนะคะถ้าใครยังงงๆหรือไม่รู้จักกฎนี้นะคะแนะนำให้ไปดูคลิปนิวรอนนะคะคลิปนิวรอนที่เคยออกช่อง3นะคะคุณจะเข้าใจว่ากฎนี้มันทำงานแบบนี้กฎนี้ทำให้เราคิดดีคิดบวกนะคะว่า นิวรอนในสมองของเราที่เขาพิสูจน์นะคะว่ามันจะมีนิวรอนนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าเรานะคะส่งพลังด้านดีพูดสิ่งดีๆนะคะมองทุกอย่างเป็นด้านดีสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับเราแต่ตรงกันข้ามถ้าเรานะคะ พูดนะคะใส่พลังลบให้กับตัวเองมองทุกอย่างเป็นด้านลบนะคะ มองทุกอย่างนะคะเป็นด้านที่มันไม่ดีแย่ๆใส่พลังอุ้ยเธอมันแย่เธอมันห่วยแตกนะคะหรือ ชอบนะคะนินทาว่าร้ายนะคะโมโหหงุดหงิดขี้นินทานะคะไม่ว่าเรื่องดีที่คุณส่งออกไปสิ่งดีก็จะกลับเข้ามาแต่ถ้าคุณนะคะใส่พลังด้านลบนะคะมองทุกอย่างเป็นด้านลบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณส่งออกไปมันก็จะกลับเข้ามาแบบนั้นเหมือนกันนะคะนิวรอนเขาทำงานแบบนี้เขาเรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะเข้าใจกฎนี้ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือภาพยนตร์ The Secret ที่คนที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จนะคะมันเป็นความลับที่เขานะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาออกมาบอกต่อนะคะ search ใน YouTube ได้เลยนะคะภาพยนตร์ The Secret นะคะหรือคลิปนิวรอนนะคะจะทำให้คุณเข้าใจกฎนี้เข้าใจการทำงานของกฎนี้นะคะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานนะคะ ผ่านอารมณ์ความรู้สึกนะคะและเขาจะเกิดขึ้นในหัวก่อนนะคะ ถ้าเราปรารถนาสิ่งใดถ้าเราต้องการอะไรนะคะให้เรานะคะ ใช้จินตนาการให้มันเกิดภาพในหัวของเราก่อนให้มันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในหัวของเราก่อนนะคะคุณใช้จินตนาการปลดปล่อยจินตนาการนะคะเช่นวันนี้ถ้าคุณอยากมีเงินในบัญชีนะคะ10 ล้านบาทคุณก็จินตนาการไปเลยนะคะว่า เงินนะคะมันอยู่ในบัญชีของคุณนะคะเป็นบัญชีอะไรเป็นชื่อของคุณบัญชีอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็คุณก็ต้องโปรแกรมว่ามันนะคะเห็นภาพในหัวว่ามีเงินนะคะในบัญชี10ล้านบาททุกวันนะคะให้คุณปล่อยจินตนาการแบบนี้นะคะฟังเสียงเงินนะคะให้คุณรู้สึกถึงว่าคุณได้ครอบครองมันแล้วนะคะฟังเสียงเงินมีคุณนำเงินไปฝากธนาคารนะคะให้จินตนาการเป็นภาพว่าคุณนะคะนำเงิน10ล้านบาทไปฝากธนาคารอะไรนะคะแล้วนะคะ พนักงานนะคะก็นำเงินที่คุณไปฝากนะคะไปใส่เครื่องนับให้คุณจินตนาการแบบนี้แล้วเขาก็ นะคะเอาสมุดบัญชีให้คุณแล้วคุณก็ดูว่าในสมุดบัญชีน่ะมันมีเงินนะคะ10ล้านบาทที่เป็นชื่อของคุณจริงๆคุณต้องจินตนาการนะคะใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกนะคะร่วมด้วยนะคะว่าคุณได้ครอบครองนะคะเงินนั้นมาแล้วคุณนะคะได้เงินนั้นมาเรียบร้อยแล้วทำให้มันเกิดขึ้นในหัวก่อนนะคะแล้วกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาจะทำงานแต่คุณต้องรู้สึกอินฟินนะคะกับสิ่งที่คุณนะคะปล่อยจินตนาการด้วยนะคะเพราะเขาทำงานผ่านอารมณ์ผ่านความรู้สึกนะคะเมื่อคุณปล่อยจินตนาการแบบนี้ทุกวันทุกวันซ้ำๆถี่ๆบ่อยๆนะคะ นิวรอนในหัวของคุณนะคะเขาจะเริ่มทำงานเขาจะส่งนะคะประจุออกไปสู่จักรวาลแห่งนี้ว่าคุณต้องการแบบนี้แล้วจักรวาลแห่งนี้จะส่งนะคะเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนนะคะเข้ามาสนับสนุนให้คุณได้รับเงิน10ล้านบาทนะคะแต่มันมีเหตุผลแต่มันมีข้อแม้อยู่ว่าคุณต้องคิดดีคิดบวกคุณต้องอารมณ์ดีนะคะคุณปล่อยจินตนาการแต่ถ้าวันนี้นะคะปล่อยจินตนาการยอดเยี่ยมรู้สึกถึงเงินว่าได้รับแต่ถ้าคุณนะคะยังหงุดหงิดโมโหขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้นินทานะคะมองทุกอย่างเป็นด้านลบนะคะ คุณรู้ไหมว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาจะไม่ทำงานให้คุณเลยเพราะคุณอารมณ์เสีย คุณอารมณ์หงุดหงิดแต่คุณต้องการเงิน10ล้านบาท เขาไม่สามารถที่จะนำมาให้คุณได้นะคะแต่ถ้าคุณนะคะปล่อยจินตนาการแบบนี้แล้วทำตัวเองให้มีความสุขนะคะทำตัวเองทำจิตใจทำนะคะปล่อยคลื่นอารมณ์ความรู้สึกในด้านบวกด้านดีนะคะมันจะทำให้คุณนะคะไปถึงเป้าหมายได้ไวกฎจักรวาลนี้เขาจะทำงานแต่ถ้าคุณนะคะบวกมั่งลบมั่งอารมณ์ร้ายมั่งอารมณ์เสียมั่งคุณรู้ไหมว่ามันจะไม่สามารถนะคะดึงดูดสิ่งนั้นมาได้เลยเขาถึงเรียกว่ากฎจักรวาลนี้นะคะเขาทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกเมื่อคุณปล่อยจินตนาการด้านดีคุณก็ต้องอารมณ์ดีคิดดีพูดดีด้วยนะคะสิ่งดีๆมันถึงจะเข้ามานะคะแล้วก็ อย่าลืมทำงานที่มันนะคะทำให้คุณมีรายได้นะคะที่จะมา support ให้ฝันของคุณนะเป้าหมายของคุณมันเป็นจริงด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณโปรแกรม10ล้านบาทคิดดีพูดดีแล้วแต่คุณยังทำงานประจำเงินเดือน 15,000 อยู่เลยแต่คุณยังมีเงินเดือนแค่10,000เดียวอยู่เลยนะคะมันไม่สอดคล้องมันเป็นไปไม่ได้นะคะคุณต้องหาอาชีพเสริมที่ทำให้คุณมีรายได้ที่ทำให้นะคะคุณมีรายได้โดยไม่จำกัดนะคะ คุณต้องหาให้เจอนะคะก็คืองานออนไลน์นั่นเองเพราะว่างานออนไลน์นะคะทุกวันนี้นะคะทุกคนใช้โทรศัพท์ทุกคนนะคะสั่งซื้อสินค้าทางโทรศัพท์ทางออนไลน์กันทุกคนมันจึงทำให้คนนะคะที่มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะคะ ทุกคนนะคะที่เป็นบุคคลสำคัญระดับโลกนะคะเขาไม่ทำงานอาชีพเดียวเขาไม่มีอาชีพเดียวนะคะบอกเลยนะคะทุกคนนะคะจะมีนะคะมากกว่า2ทำมากกว่า2อย่างและส่วนมากนะคะส่วนใหญ่เลยนะคะเกือบ90% ทำงานนะคะบนโลกออนไลน์นะคะทุกคนทำงานบนโลกออนไลน์และคุณรู้ไหมว่า โลกออนไลน์เนี่ยออนไลน์จะอยู่กับเราไปอีกนะคะ100 ปีคุณรู้ไหมว่าถึงคุณบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ใช้หรอกออนไลน์ฉันไม่เข้ามาหรอกโลกออนไลน์แต่คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้คนเขาสั่งของผ่านออนไลน์นั่นแหละมันบังคับให้คุณเข้ามาในออนไลน์โดยอัตโนมัติยิ่งช่วงนี้ใช่ไหมคะโควิดนะคะยุคโควิดแบบนี้คนไปไหนไม่ได้คนก็ผ่าน เขาเรียกอะไรสั่งสินค้าผ่านโลกออนไลน์กันเยอะแยะนะคะพวกแฟลชนะคะเคอรี่โอ้โหทำงานกันทำ OT กันเพราะว่าส่งสินค้ากันทุกวันทำโอกันทุกวันเลยนะคะคุณเห็นไหมคะว่า ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ ออนไลน์นะคะ ยังสามารถทำเงินให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงภายนอกคนอื่นจะได้รับผลกระทบแต่ออนไลน์ไม่เคยได้รับผลกระทบเลยนะคะมีคนขายดีมีคนรวยจากการทำออนไลน์กันเยอะแยะในเหตุการณ์ในวิกฤตแบบนี้มองวิกฤตให้มันเป็นโอกาสถ้าคุณนะคะมองวิกฤตให้มันเป็นโอกาสและคุณคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะมันจะทำให้คุณนะคะเติบโตนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณโปรแกรมให้กับจักรวาลนี้มันก็จะนะคะส่งผลส่งเสริมกันสอดคล้องกันนะคะโปรแกรมภาพในหัวนะคะจินตนาการนะคะ ให้คุณจินตนาการใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ความรู้สึกปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ใช้นะคะจินตนาการเป็นภาพยนตร์ในหัวเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ให้เป็นภาพเคลื่อนไหวไม่ใช่ดูแต่ว่าไม่ใช่จินตนาการไปว่าคุณมีเงิน10ล้านบาท มองไปมีเงินนะคะ ฝากตรงฝากนะคะ ตรงคงเหลือนะคะ10ล้านบาทแค่นั้น จักรวาลเขาไม่ทำงานนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะทำให้มันนะคะเป็นภาพเคลื่อนไหวในหัวเหมือนภาพยนตร์นะคะ ว่าคุณนะคะเดินทางนะคะ ไปฝากเงินในกระเป๋าเงินหิ้วเงิน10ล้านบาท ไปฝากธนาคารนี้นะคะ แล้วหยิบบัตรคิวนะคะ นั่งรอนะคะ แล้วพนักงานเรียกเขาเอาเงินของคุณไปใส่เครื่องนับนะคะ จินตนาการให้มันเห็นภาพแบบนี้ได้ยินเสียงนะคะ คือได้ยินเสียง พนักงานนะคะ ธนาคารเอาเงินของคุณไปใส่เครื่องนะคะ แล้วหยิบเงินแล้วหยิบนะคะ สมุดให้คุณดู ให้มันเป็นแบบนี้จินตนาการให้มันรู้สึกแบบนี้นะคะ บ่อยๆ ซ้ำๆถี่ๆนะคะทำให้มันเกิดขึ้นในหัวก่อน แล้วความจริงนะคะ มันจะตามมา แม่ครูสิตาทำแบบนี้นะคะ แม่ครูสิตาทำแบบนี้ก็เลยเป็นสายเสกในด้านการเงินคิดอะไรนะคะ ก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา แม่ครูจึงนะคะ มาบอกเคล็ดลับนะคะ มาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่จะทำให้คุณเสกเงินเสกทอง เสกเป้าหมายที่คุณปรารถนาได้นะคะ แล้ว เมื่อคุณนะคะปลดปล่อยจินตนาการแบบนี้แล้วนะคะ ลงมือทำแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมออกมาเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ คุณรู้ไหมว่า หัวใจสำคัญนะคะ ของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด คุณต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณต้องการจะเอาอย่างเดียวนะคะ ออกมาให้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆ คุณอาจจะไม่ไลฟ์สดก็ได้ ไม่ทำวิดีโอก็ได้ ถ้าคุณบอกว่าคุณทำไม่เป็น คุณเขิน คุณอาย คุณพูดไม่เก่ง คุณก็แค่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ส่งแต่สิ่งดีๆ ไม่แชร์เรื่องราวลบๆ ไม่ส่งข่าวลบๆนะคะ แชร์แต่สิ่งที่จะทำให้เกิดปัญญาผู้คนนะคะ แชร์แต่เรื่องราวๆที่ทำให้คนมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ เกิดปัญญาด้านดีได้ความรู้ดีๆ แบบนี้คุณสามารถส่งต่อได้ คุณก็เป็นผู้ให้เหมือนกันนะคะ การให้มันมีหลายวิธีไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องออกมาไลฟ์สดหรือว่ามานะคะทำคลิปอย่างเดียว แต่ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องการที่จะมีตัวตนนะคะทำให้คนได้รู้จักคุณมากขึ้นนะคะ คุณต้องพาตัวเองออกมาหน้ากล้อง คุณต้องทำให้คนรู้จักคุณ ให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ ถ้าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ คุณก็ต้องพาตัวเองออกมาหน้ากล้องใช่ไหมคะ วันแรกๆอาจจะเขิน อาจจะอาย อาจจะ ไม่กล้านะคะ แต่คุณรู้ไหมทุกๆคนมีก้าวแรกเสมอ ถ้าไม่มีก้าวแรกก็ไม่มีก้าวต่อไปนะคะ จงลุกขึ้นมานะคะ ออกมาสร้างคุณค่าสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะ แล้วนะคะก็ตอนกลางคืนนะคะ อย่าลืมนะคะ นั่งสมาธิขอบคุณร่างกายขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ เป็นการนะคะใส่พลังให้กับตัวเองนะคะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ มีพลังนะคะ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ คุณให้คุณค่านะคะ แผ่บุญนะคะ ให้กับตัวเอง นั่งสมาธิแล้วแผ่บุญให้กับตัวเอง แล้วก็แผ่ออกไปให้ทุกสรรพสิ่งนะคะ ให้กับจักรวาลแห่งนี้ เห็นไหมคะ แค่นี้คุณก็เป็นผู้ให้แล้ว แค่นี้จักรวาลนะคะ เขาก็ติดหนี้คุณไม่รู้จะเท่าไหร่นะคะ ขอให้คุณลงมือทำ ขอให้คุณเชื่อมั่นในจักรวาลนี้ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณลงมือทำ ถ้าสิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งดีนะคะ แล้วทำให้คุณมีความสุขและไม่เดือดร้อนคนอื่น ขอให้คุณทำนะคะ ขอให้คุณทำไปเถอะนะคะ มันจะได้หรือไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ คุณได้แน่นอน แต่ว่ามันจะช้าจะเร็วเท่านั้นนะคะ มันอยู่ที่คลื่นที่คุณส่งออกไปนะคะ มันอยู่ที่คลื่นที่คุณส่งออกไปว่าคุณส่งออกไปนะคะ ถี่ซ้ำบ่อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ลงมือทำนะคะ หางานที่มันทำให้คุณรวยได้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เหมือนจะพูดยาวเลยนะคะ หรือเหมือนจะพูดยาวเลยนะคะ ก็มอบสิ่งดีๆให้กับทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ ได้รับสิ่งดีๆนะคะ ได้รับประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เต็มใจที่จะแบ่งปันนะคะ เต็มใจที่จะให้จริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันอีกกับ Day 6 นะคะ ในเวลาแบบนี้แหละนะคะ อาจจะเร็วหรืออาจจะเลทไปนิดนึง หรืออาจจะมาเร็วกว่านี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าออกมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคนที่กำลังรับชมอยู่นะคะ คุณทวินขอบคุณมากๆเลย ไปแล้วนะคะวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ